โสมแดงใช้ได้กับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นทุเรียน แตงโม หรือไร่อ้อย ทำให้ ลำใหญ่แตกกอดีลำต้นแข็งแรงและยังใช้กับสวนทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรีทำให้ไม่เป็นโรคใบติดผลดกและใช้ได้กับนาข้าวทำให้แตกกอดีใบเขียวใบตั้งโสมแดงยังใช้ได้กับบ่อปลาได้ดีช่วยปรับสภาพน้ำและปลาโตเร็วกินเก่งขี้เก่ง แข็งแรงได้น้ำหนักดีโสมแดง ช่วยให้น้ำมีออกซิเจนมากขึ้น น้ำไม่เน่าไม่ดรอป และยังใช้กับสวนมะลิได้ดีเก็บดอกออกผลดก เก็บกันไม่หวั่นไม่ไหวเลย ใช้ได้ดีเยี่ยมมากจริงๆโสมแดงรู้จักไม่รู้จนและยังใช้กับสวนมังคุดทำให้ใบเขียวใบงามสนใจ 0958577904 ได้เลยค่ะ